ครับตอนนี้ก็ผมสิมาบอก อ่าวิธี เฮ็ดอ่าสนูหวายเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็มีได้ได้หวายมาแล้วล่ะครับ หวายก็นี่แหละขนาดขนาดนี้แหละครับ แต่ว่ามันจะเป็นหวายเส้นน้อย หวายเส้นน้อยเนาะ แต่ถ้าแม่นเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดนี่มัน มันสิบ่ได้ มันสิบ่ได้ไอ้ ถึงสิบสองมิลนะครับ เพราะว่าหวายเส้นใหญ่มันหายาก มันก็เลยจำเป็นต้อง ต้องเอาเอาหวายเส้นน้อยมาเฮ็ด แล้วก็มันมันจะมีวิธีอยู่ครับมีวิธีอยู่ ว่าจะเฮ็ดแบบใด ก็เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็จี ตัดตัด ตัดออกมาแล้วครับ ก็คือ ใบสนูใบนี้ใบหวายนี่ที่เฮ็ด ใส่วาล์ว บ่เกินหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับ วาล์วบ่เกินหนึ่งร้อยหกสิบเซน เพราะว่าความ ยาวของมันนี่ ก็จะประมาณบ่เกินเก้าสิบห้าเซน ก็ยีซ้ำใบพลาสติกที่อ่า เคยแนะนำไปอยู่คลิปก่อนนะครับเนาะ แต่คลิปนี้ก็สิมาเฮ็ด หวาย เอาหวายเส้นน้อยมาเฮ็ดเฮ็ดเป็นเส้นใหญ่ เดี๋ยวต่อไปผมก็สิ มาลนไฟก่อนครับ เพราะว่าอ่าหวายนี่มันมันมันมักคดเนาะครับเนาะ แต่ว่าเฮามาลนมาลนไฟให้ให้มันซื่อก่อน เฮาค่อยจังเฮ็ด หลังเพราะว่าคันเฮาใบมันบ่ซื่อนี่ มันสิเฮ็ดให้ เสียงมันออกมาบ่ดีเด้ เสียงคล้ายๆก็ใบใบมันบ่ตรงคันใบมันบ่ตรงแล้วเฮ็ดจังใดก็เสียงออกมามันบ่ดี ตั้งไฟเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ก็คือสิ่งสิ่งที่เฮาที่ สิ่งที่เฮาที่เอา นี่ก็คือ ครับ นี่ก็คือคือน้ำมันเครื่อง คือน้ำมันเครื่องครับ เฮาต้องเอาน้ำมันเครื่องทาแล้วก็ก็จังลนลนไฟ มันก็ยังไอ้บ่ไหม้ มองได้ที่มองมันไอ้คดๆเฮาก็เล็งเบิ่ง พอจะเล็งเบิ่งแล้วเฮาก็ ทาน้ำมันเครื่องไป ทาน้ำมันเครื่อง ครับทาน้ำมันเครื่องแล้วมันสิบ่ไหม้ครับ ไหม้หวายหวายมันสิบ่ไหม้ แล้วเราก็ดัด ดัด หม้องใดมันคดมันหยังเราก็ดัดให้มันซื่อ เดี๋ยวดัดแล้วๆเขายังมาเบิ่งกันอีกเด้อครับเด้อ ครับ ตอนนี้ก็ อ่ามาดัดหวาย ดัดหวายให้มันซื่อแล้วล่ะ ดัดหวายมันซื่อแล้ว กันถ้าดัดหวายมันซื่อนี่มันสิเฮ็ดง่าย เวลาเฮ็ดใบออกมานี่ เดี๋ยวต่อไปเฮาสิมา มาผ่า มาผ่าเครื่องกันครับ ตอนนี้เฮาสิมาไอ้ ผ่าครึ่งกันครับ สิผ่าหวาย กายก็ เฮาสิ กะครึ่งหนึ่งสิแหละครับ ให้ให้ให้มันได้ให้มันได้ครึ่งหนึ่ง ให้มันได้ครึ่งหนึ่ง ครับ เอาค่อยๆแงะออกเรื่อยๆครับ แงะออกเรื่อยๆหวาย เอาค่อยๆแงะออกครับแงะไปเรื่อยๆครับแงะไปเรื่อยๆให้ใจเย็นๆครับ ใครก็ว่าให้ใจเย็นให้มันกึ่งกลาง ให้มันกึ่งกลาง พอหวายมันมันจิบ มันจิลงไปเรื่อยๆหรอครับถ้าหวายแห้งนะ ครับ นี่ครับจักมาเรื่อยๆเราก็ ครับ ตอนนี้ก็ได้ พาออกมาครึ่งหนึงแล้วครับนี่ มันก็จะเป็น แบบนี้เนาะ ออกมาครึ่งหนึ่งแล้ว ครับพอดีเขาพาหวาย ได้ สองเซนแล้วนะครับนี่ก็คือหวายเซนหนึ่งเขาพาเขาพาครึ่งเนาะ เขาพาครึ่งเรียบร้อยแล้วก็ พอต่อไป ต่อไปเขาก็จีมาเอามีดนี่ เอามีดนี่ ไอ ขูดคางนี่นะครับ ขูดคางนี่เข้าไปประมาณ สักสามเซนหรือสองเซนก็ได้ครับ ประมาณบ่เกินสามเซนนะครับ ก็อย่าให้เข้าไปถึงเครื่องคันเข้าไปถึงเครื่องมันก็จี เวลาประกบกันมันก็จีหวายมันก็จี เส้นซ้ำเก่านะครับ เบื้องลายคอลายคอให้ ให้อยู่ทางเดียวกัน คำเป็นบาก ตัวนี้บากทางนี้ตัวนี้ก็จะบาก บากทางนี้ เวลาเขา เขาติดเขาติดกันนี่มัน มันจะอยู่ในลายลายเดียวกันขอป้องไปทางเดียวกันเด้อ ครับหลังจากเขา เหลาเรียบร้อยแล้วเด้อครับนี่ ก็คือ ไอ อันนี้ข้างนี้แล้วก็อันนี้ข้างนี้นะครับ ว่าเพื่อที่จะมาประกบกันนะครับเด้อ นี่เพื่อเพื่อที่จะมาประกบกันประกบกัน แต่ว่ามันยังบ่ทันสนิทดีปานใด อันนี้ก็คือลายมาทางเดียวกัน มาประกบกันเพื่อที่จะให้ใบมันใหญ่มันใหญ่ขึ้น อันนี้ก็ไปประมาณสิบสี่ สิบห้ามิลกับใบใหญ่อยู่ และถ้าเฮาเอาใบน้อยเฮาก็ค่อยจังขุดออกอีก เดี๋ยวผมก็สิไปคัดกระดาษทรายอีกเทื่อนึง เพราะว่าหวังจะให้ตัวนี้มันแนบสนิทกันเวลานั้นเฮาติดกาวมันจะสนิทกันดีมันจะเป็น เป็นเนื้อเดียวกันเป็นเป็นหวายเนื้อเดียวกันครับ หลังจากเขาเหลาเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็จะเอา ไอ้ มาเหลา อันนี้ก็คือ คือกระดาษทราย คือกระดาษทรายหยาบแล้วครับ เพราะว่าที่เอามากระดาษทรายติดใหม่ ก็จะมาคัดตัวนี้เพื่อที่ให้ ให้ไอ้ ตัวนี้มันแนบมันแนบสนิทกันให้มันเป็น เนื้อเดียวกัน แล้วก็ตัวนี้ ก็เขาก็หาหาพื้นเรียบๆครับหาพื้นเรียบๆหาพื้นเรียบๆแล้วเขาก็วางไว้อย่างสี่แหละครับ หาวางไว้แล้วเขาก็ เขาก็ขูดไปเรื่อยๆนะครับขูดไปเรื่อยๆขูดไปเรื่อยๆ ขูดไปเรื่อยเพราะว่า เวลาเขาเหลาเอามีดเหลามันมันจะเป็นคลื่นแม่นบ่ มันเป็นคลื่นนี่ก็คือ เขาเฮ็ดให้มันเรียบ เฮ็ดให้มันเรียบบางทีเขาจะติดกาวติดกาวประกบกัน มันจะแนบสนิทมันจะเป็นเนื้อหวาย เนื้อหวายเส้นเดียวกัน มันจะเลยมัน เนื้อหวายเส้นเดียวกันมันก็เฮ็ดเป็นหวายเส้นใหญ่ได้นะครับ ก็อันนี้ละเทคนิคดีๆมา อ่าแบ่งปัน ให้ ความรู้นิดๆน้อยๆเนาะครับเนาะ คือประสบการณ์ คือเคยเฮ็ดมาเสียงแอกก็ดีครับเสียงแอกดีคือแอกหวายเลย บ่บ่บ่ผิดกันเลย อันนี้เขาเฮ็ดทั้งสองข้างเลยครับ เฮ็ดทั้งสองข้าง เขาก็คัดไปเรื่อยๆคัดเจนว่า อันนี้ตัวนี้ตั้งตรงเลยครับตั้งตรงตั้งฉากตัวนี้ก็แนบนิดแนบสนิทตัวนี้เอาไว้ เดี๋ยวเขาก็คัดไปเรื่อยๆ ต่อเขาก็ต้องเตรียมตัวนี้แล้วไว้ครับต้องเตรียมกระดาษทรายติด ติดไม้ไว้ ไม้นี่ก็เป็นน่าจะเป็นไม้โค้งตู้หรอครับไม้โค้งตู้หรือว่าเขาหาไม้ ตัวใดที่มันเป็นฉากอ่ะเป็นฉาก เขามาตั้งคือคือตั้งฉากแบบนี้ได้ ครับอันนี้ก็เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ อันนี้มันก็คือ ตัวนี้นะครับเนาะคันเฮาคัดแล้วมันยีแนบสนิทครับมันยีแนบสนิทมันเป็น เป็นเนื้อเดียวกันเลย มันจะเป็นเป็นเนื้อเดียวกัน เดี๋ยวต่อไปขั้นตอนก็คือจะติดกาวครับเป็นกาวฮ้อนนะครับกาวฮ้อนที่เฮาซื้อหาซื้อตามไอ้ร้านอุปกรณ์เครื่องเครื่องเขียนนะครับมีมีทุกร้านนะครับ หลอดละยี่สิบห้า หรือยี่สิบบาทนี่แหละครับก็จำไม่ค่อยได้ กาวฮ้อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวต่อไปจะมีวิธีไอ้ติดแบบใดให้มันสนิทดีนะครับแล้วก็ให้ใบมันตรงนะครับ ตอนนี้ก็เอาหวาย ที่เฮ็ดที่คัดเสร็จแล้วนะครับก็คือเอามา ใส่กับเหล็กนะครับ เหล็กพอดี อ่า ผมก็มีไอ้เหล็กอยู่หน้าประตูเนาะครับประตูประตูเข้าสวนนะครับก็คือ เหล็กกล้องเหล็กนิ้วคุณนิ้วนี่แหละครับ อ่าอันใดก็ได้ที่ว่ามันตรงนะครับที่ว่ามันตรงมันซื่อ เขาก็ผูก ผูก แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผูกแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่า เขาผูกเป็นเป็นระยะระยะประมาณ นี่แหละประมาณในห้าหกเซนนี่แหละครับห้าหกเซนไปเรื่อยๆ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 แล้วเขาก็เขาก็เล็งเบิ้งให้ให้มันตรงให้มันตรงคือจังเล็กนี่แหละครับให้มันตรงเลยให้ ให้ให้ตัวนี้มันแนบ ตัวนี้มันแนบสนิท ถ้ามันบ่แนบสนิทนี่เวลาเขาติดกาวนี่มันมันมันจะเป็นช่องช่องว่างช่องว่างแล้วก็มันจะเบิ้งบ่งาม แต่ว่ากาวก็ไปอุดเบิดละ อ่ะเดี๋ยวผมเฮ็ดเร็วๆเดี๋ยวผมสิมาถ่ายอีกเทื่อนึง อ่ะวิธีการผูกเนาะครับเนาะก็จะ แบบนี้แหละครับขดหัว ขดหัวไอ้ตัวนี้ก่อนหัวเสียก แล้วเราก็มา ผูก แบบธรรมดานี่ครับผูกแบบธรรมดาทั่วไป ผูกเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะห่างกันอยู่ประมาณ ประมาณห้าห้าเซนนะครับห้าเซนสี่เซนห้าเซนก็ได้ครับแล้วแต่ ประมาณห้าเซนนะครับ เราก็ดึง ดึงแน่นๆดึงแน่นๆตัวนี้ก็แน่นแล้วครับนี่แน่นแล้ว หลังจากเขาผูกเสร็จแล้ว เขาก็จะค่อยขยับขยับขยับเข้าให้มันสนิท แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะค่อยหยอดกาว ครับก็ผูกสีไปเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวผมผูกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมสีมาท้าให้เบื้องทีหนึ่ง ครับตอนนี้ก็เฮ็ดผูกเรียบร้อยแล้วตอนนี้เฮาก็สิมา ขยับ ให้มันซื่อนะครับเล็งให้มันซื่อ เล็งไปข้างเล็กข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ ให้มันซื่อตามเล็กนะครับ เอาก็เล็งเบิ่ง เล็งเบิ่งว่ามันซื่อบ่คันแม่นมันบ่ซื่อหม้องใดเฮาก็เบิ่ง ครับโอเคครับอันนี้ก็คือเฮาผูก เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับนี่ ก็คือตรงตรงเร็วเลยครับก็คือ เฮาดึง ดึงเสียกตัวนี้ให้มันดึงเสียกตัวนี้จากมุมนี้ แล้วก็มาหามุมนี้แหละครับอยู่กึ่งกลางอยู่กึ่งกลางแล้วเฮาก็ดึง พอจะดึงเสร็จแล้วเสียกมันก็ตรงกันมั้งครับ พอเสียกมันตรงแล้วก็พอเสียกมันตรงแล้วเฮาก็ขยับ ขยับไอ้ใบหวาย ให้มันให้มันอยู่กึ่งกลางของเสียกมันสิแน่นอนกว่าครับก็คือสายตาเฮาถ้าแม่นเฮาเล็งนี่ มันก็บ่คือเสียกนะครับเสียกตรงกว่านะครับ เสียกตรงกว่าถ้าแม่นผู้ใดเสียสายตาเจ้าของก็ใส่สายตาเจ้าของก็ได้ครับ ครับต่อไปคือ เป็นการหยอดกาวด้วยครับเด้ออันก็กาวก็ ก็ใส่ กาวรุ่นนี้แหละครับนี่นี่ครับกาวกาวห้อนราคา ร้อยละยี่สิบบาทแล้วครับซื้อตาม ร้านขายอุปกรณ์เครื่องเขียน นะครับ ครับนี่เขาก็ นี่เขาก็หยอดไปเรื่อยๆ หยอดก็หยอดทีละน้อยก่อนครับ ทีละน้อยก่อน หยอดไปทีละ จุดนะครับเนาะ ก็คือ เขาก็จะค่อยหยอดซ้ำอีกเทียสองนะครับ หยอดไปเรื่อยๆครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับใส่ ว่ามัน ไอ้ซึมลงไปเต็มร่องแล้วก็ โอเคนะครับ เอาคือเขาหยอดไปรอบแรกแล้วล่ะครับ การรอบที่สองเขาก็ เขาก็หยอดหยอดอีก อันนี้หยอดทิ้งไว้ประมาณเกือบสองนาทีแล้วล่ะครับ นี่ก็คือเขามาหยอดรอบสอง หยอดรอบสอง เพื่อจะให้กาวมันมันไปอุดมอง มองที่ว่ามันมีช่องว่างนะครับช่องว่างหลายๆ ให้กาวมันอุด ได้สนิทนะครับ นี่ก็จะปล่อย ทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีเดี๋ยวก็จัง สิบนาทีก็น่าจะแห้งแห้งดีแล้วล่ะ หลังจากนั้นเขาก็จังค่อยจังมาเอาเสียกที่ผูกออก เสียกที่ผูกออกนะครับเดี๋ยวก็ยังมาพอกันครับ ฮอดสิบนาทีแล้วล่ะครับนี่ อ่าปล่อยทิ้งไว้สิบนาทีก็คงสิแห้งสนิทแล้วล่ะครับอันนี้ก็เขาก็ คือมา แกะเสียกออกแล้วครับ แกะเสียกออก ครับนี่ก็แก้เสียก ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แกะเสียกออกเรียบร้อยแล้วครับ ตรงริ้วเลยนะครับ ก็คือตรงริ้วหลังจากนั้นเขาก็จะ แกะนะครับ ก็ใส่มีคัตเตอร์ แกะออกกันเลย ครับ ก็มีคัตเตอร์งัดงัดออกทีละน้อยแล้วครับอันนี้ก็ งัดออกทีละน้อย ก็งัดออกง่ายอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นเอ่อเหล็กไอ้เคลือบกาวไน มันเป็นเหล็กเคลือบกาวไนนี่คือมันบ่ไอ เนื้อกาวมันบ่ซึมเข้าไปนะครับแต่ว่า อย่าไปติดกับไม้เด้อครับเด้อคันแม่นติดกับไม้นี่แกะบ่ออกเลยเด้อ อย่าไปติดกับไม้ติดกับเหล็กจังซี่แหละครับนี่เหล็กกาวไนหรือว่าเหล็ก เหล็กบ่เคลือบกาวไนก็ได้ครับเอากระดาษทรายขัดดีๆให้มันเรียบๆหลังจากเขาแกะมันจะได้แกะง่ายนะครับ ก็คือ แกะง่ายครับนี่แกะง่ายเลยนี่แกะยังไง แกะง่าย ครับ ครับ นั่นรุดแล้วล่ะครับ นี่ นี่แหละคือ เรียบร้อยแล้วนี่ กระด้านนี่มันกะ เนื้อกาวกะแนบแนบสนิทเนาะครับเนาะ แนบสนิท แนบสนิทล่ะ อันนี้ก็ ก็ซื้อครับซื้อหลังจากนั้นเขาก็ไปเหลา อันนี้ออกประมาณสักน้อยหนึ่งหลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะมีขั้นตอน กันต่อไป ก็คือขั้นตอนนี้ก็คือเฮ็ด เรียบเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดเรียบร้อยแล้วติดกาวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการการเหลานะครับเนาะ การเหลาแล้วเฮ็ดจังใดจะมีวิธีใดที่เฮ็ดให้ใบบางเสมอกันครับเดี๋ยวติดตาม อ่าช่วงต่อไปเนาะครับ ครับ ต่อไปเฮาเฮ็ดเฮาติดกาวแนบเรียบร้อยแล้วต่อไปเฮาก็สิมาเหลาเด้อครับเด้อ ก็สิมาเหลากันก็คือ ด้าน กะ ด้านนี้ ด้านนี้บ่ต้องเหลาแล้วครับเหลาแต่ด้านเหลาแต่ด้านนี้ครับเหลาแต่ด้าน ด้านทางนี้ เพราะว่า ด้านทางนี้ก็ค่อยเอากระดาษทรายคัดเอา เพราะว่ามันเป็นเสียนมันมันมันจะเสียวมันคล้ายๆกับว่ามันใบมันจะเสียก็คือเขาเหลาด้านนี้ ก็เหลาบ่ต้องเหลาบางนะครับเหลา เหลาไปเรื่อยๆ ครับเขาก็เหลาซ้ำนี่แหละครับ หนาให้มันหนาประมาณสามมิลไว้ก่อนนะครับ ให้มันหนาประมาณสามมิล หลังจากนั้นเขาจึงค่อยมีวิธีที่ที่คัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเหลาไปเรื่อยๆก่อนเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็เหลา อ่าเรียบร้อยแล้วล่ะครับ นี่ก็หนาประมาณสี่มิลสามมิลสี่มิลนี่แหละครับปล่อยไว้หนาหนาไว้ คือเหลาใบก็ ใบ ใบตรงริ้วเลยครับตรงริ้วเลย คันเป็นใบตรงจังซี่เนี่ย ดังมวนแน่นอน แต่เปิ้นก็สิใหญ่อยู่ครับเพราะว่าใบมันสั่นเปิ้นใหญ่ ก็ที่เอาประมาณบ่เกิน อ่าสิบสามมิลนะครับ เสียงกลางๆเสียงกลางพอดีครับ เพราะว่าคันเป็นใบยาวกว่านี้นี่อันนี้มันได้ประมาณความความกว้างของใบนี้ได้สิบห้ามิล แต่ว่ามันใหญ่ไป แต่ว่าใบใหญ่ คันเฮ็ดใบใหญ่มันต้องเอาคันแข็งนะครับ ก็คือช่วงเฮ็ดคันนี่ก็คือช่วงเฮ็ดตอนตอนเฮ็ดใบพลาสติกเลยครับ เพราะว่ามันต้องหาคัน มาใส่กับใบนี่นี่ คือเฮ็ดใส่กันเลยครับก็คือขูดไปเรื่อยๆแล้วก็แกว่งไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยว ถึงขั้นตอนที่มาเฮ็ดอีกตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เขาก็ ที่มาติด หัวด้วยเอาเอาแนวหัดของอะไรครับแนวหัดของ เขาก็เอากระดาษกระดาษทรายมาคัดบางนี้ คัดให้มันเป็นขุยๆเล็กน้อยเพื่อว่า คัดสองข้าง เพื่อว่าจะได้ติดกาว กาวห้อนหยอดมันจะได้ติดได้แน่นเนาะครับมันจะบ่หลุดนะครับเนาะเพราะว่าเวลาเวลาเขาขูดใบคัดใบนี่เขาต้องดึง ใบเข่งๆครับ อ่ะเดี๋ยวสิ มาติดติดทีละข้างก่อนติดทีละข้างนี่แหละครับ ติด แบบนี้นะครับเป็น แนวหัดของอะไรครับเอาแบบหนาๆเด้อครับเด้อหาหนาๆมูรัดตู้เย็นมูไอ้รัดของตามร้านค้าขายของส่งนะครับ เขาสิมีอยู่ มันมีแบบหนา มาขึงขึงเสียก ใส่ เสานะครับเด้อเสาอันไหนก็ได้ครับเสาอันไหนที่ว่ามันแข็งแรงนะครับแต่ว่าดึงดึงแล้วมันเข่ง ดึงแล้วมันเข่งเขาก็ดึงมาเรื่อยๆอย่างที่แหละครับดึงเมื่อ ดึงมาเพื่อเพื่อที่จะ คัดกระดาษทรายนะครับ เพื่อที่จะคัดกระดาษทราย ตัวนี้แหละครับที่ว่าที่คัด คัดไอ้คัดไอ้ใบหวายนะครับคัดใบหวาย ก็คือ ตัวนี้ มันสิมีสองอันเนาะครับเนาะ มันจะมีสองอัน ก็คือเขาใส่ ใส่สองอันแนบมาจั่งซี้แหละครับ ก็คือ คันมันคันแม่นบ่มีตัวนี้ก็คือคัดบ่ได้บ่เสมอนะครับได้บ่เสมอ ก็คือเจาะเจาะหู เจาะหูนี้เจาะหูนี้ ให้มันพอดีกับหัวพอดีกับน็อตเนาะครับ ก็เจาะทอกันนะครับเจาะทอกันทั้งสองตัว ก็คือเขาเอาเอา น็อตใส่ ก็จีมาใส่กันนะครับนี่ก็จีมาใส่คัดตัวนี้แหละครับ ก็คือเอาเอาเขาเอาทางด้านหยาบ ทางด้านหยาบทางนี้ก็ด้านหยาบนะครับ ก็ใส่แบบนี้ แล้วก็หมุนน็อต นี่ก็ค่ำแล้วเหรอครับนี่ติดไฟเฮ็ดเลยครับนี่ พอดีเฮ็ดอยู่ อยู่สวนยังไม่ทันเข้าบ้านนะครับ เพราะว่าเฮ็ดวาวเฮ็ดอ่าสนูก็จะเฮ็ดอยู่สวนนะครับ เพราะว่ามันอุปกรณ์มันหลายก็เลยมา เก็บไว้อยู่สวน นี่แหละครับเขาก็ คือเขาก็จับจังสี่ก้อนก็ได้เพราะว่ากระเม็นมันบางได้ที่แล้ว เดี๋ยวผมสิมาบอกวิธีอีกเทื่อนึงเขาก็ขูดไปเรื่อยๆแล้วครับนี่ขูดไปเรื่อยๆเลยครับนี่เขาก็ใส่ใส่แรง ใส่แรงมือตัวนี้ใส่แม่แรงลึกมือตัวนี้กด ครับ ขูดจังสี่แหละครับไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันสิเนียนเดี๋ยวมันสิ ค่อยบางของมันเองครับ เห็ดไปเรื่อยๆครับบ่ถึงชั่วโมงครับ บ่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวก็มันก็บางแล้ว ครับอันนี้ก็คือ มันก็เนียนขึ้นมาแล้วครับนี่ก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับเฮ็ดไปเรื่อยจนจนว่ามันบาง มันบาง ได้ที่แล้ว เขาจะก็จะมีเทคนิคอีกแบบหนึ่งเฮ็ดให้ใบมันหนาเสมอทอกัน เดี๋ยวนี้ผมจะคัดไปเรื่อยๆครับ มืดแล้วนะครับอันนี้ก็จะคัดไปเรื่อยๆก็จะเอานี่สองอันนี้แหละ คัดไปเรื่อยๆครับ คัด ก็จะประมาณผู้หลับประมาณ สักเหลืออยู่ประมาณสัก มิลหนึ่งนะครับ ให้มันบางประมาณมิลหนึ่ง เดี๋ยวเฮาก็จะเอา มีมีวิธีเฮ็ดให้ใบมันเสมอ ใบเสมอบ่เสมอเฮาก็โค้งเบิ่งก็ฮู้แล้วครับ ใจเย็นๆครับคัดไปเรื่อยๆ ครับอันนี้ก็ บางแล้วนี่ประมาณเหลืออยู่สองมิลแล้ว เหลืออยู่สองมิล ก็ติบางทอกัน แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ทอกันเป๊ะปานใด ก็คือเหลืออยู่เฮาคัดไป ให้มันเหลืออยู่หนึ่งมิลแล้วก็สิมีวิธีเฮ็ดให้ใบเสมอกันลืมเลยครับ ก็สิเวลาเฮาลูบเบิ่งนี่มันสิบ่มีคลื่นเลยแล้วก็เวลาเฮา เฮาโค้งเฮ็ดแล้วนี่เอามาโค้งเบิ่งนี่วงกลมกลมปิ้วเลยแหละ ก็จังใดก็ ขอติดตาม คลิปต่อไปเด้อครับเด้อคลิปนี้อ่าก็ ยีเฮ็ดอ่าแค่นี้ก่อน เพราะว่าติดตามมา อี พี ที่สองเด้อครับ อี พี ที่สองก็จะมี เฮ็ดใบแล้วก็เวลาให้เฮ็ดหัวนะครับเฮ็ดหัว เฮ็ดหัวแบบใด แล้วก็ ไอเฮ็ดคันเฮ็ดคันขึ้นคันแล้วก็ติติแกว่งให้ฟังนะครับ แกว่งให้ฟัง เพราะว่า คลิปนี้ก็คือติจบแค่นี้ก่อนนะครับจังใดก็ ขอ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นำนี้เด้อครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไปแล้วก็มีเทคนิคดีๆก็มาซอยแบ่งปัน ให้ หูนะครับเนาะ กะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ